เอ็นดูสายฟ้าพายุวันเกิดครบ 7 ขวบ น้าพลอยโพสต์รูปมาไกลมากลูก เรียกว่าอยู่กับหลานๆในทุกช่วงเวลาจริงๆค่ะสำหรับน้าพลอยชวพรเพื่อนรักของชมพู่กับหลานๆสายฟ้าพายุและน้องเกลเรียกได้ว่าเห็นน้าพลอยอยู่ในทุกโมเมนต์ และล่าสุดกับวันคล้ายวันเกิดของสองหนุ่มฝาแฝดสายฟ้าพายุที่ปีนี้อายุครบ 7 ขวบแล้วล่ะค่ะ ก็ได้เห็นพลอยชวพรรวบรวมรูปโพสต์อวยพรวันเกิดหลานรักกับแคปชั่นที่ว่า Happy to my forever monkey จากแต่ละรูปเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยอดเอ็นดูสายฟ้าพายุตอนเด็กๆไม่ได้จริงๆค่ะ โดยเฉพาะพายุที่ตอนนั้นยังเป็นเด็กอ้วนอยู่เลย จนตอนเนี้ยตัวยืดฉายแววหล่อแล้ว ทำเอาแฟนๆคอมเมนต์รัวๆ เช่น คิดถึงพี่ยุตอนอ้วน คนเท่ๆเกิดวันนี้ สุขสันต์วันเกิดนะ ลูกเกิดวันเดียวกับน้าบุ๋มเลย HBD พี่ชายของน้องเกลค่ะ ยุเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ยังไง คิดถึงตอนเป็นเจ้าแก้มกันหมด พี่สายเหมือนเจ๊มากเลยค่ะ แง่น้าพลอยกับพี่ๆน่ารักผุดๆเป็นต้น สุขสันต์วันเกิดให้กับสองหนุ่มน้อยด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ